โอเค สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับ เป็นรถเก๋ง Honda Civic นะครับ คันนี้ก็ มาติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ เป็นชุดอัปเกรด นะครับ เป็นชุดนี้เลยนะครับ เป็นแบรนด์ Cerwin Vega นะครับ เดิมทีแล้วนะครับ ก็รถรุ่นนี้ก็ค่อนข้างเสียง ก็พอใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เสียงที่ครบครันนะครับ วันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนลำโพงเดิมออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมันเป็นลำโพงของแบรนด์ Cerwin Vega แล้วก็เพิ่ม เสริมในเรื่องของ sub bass ไปตรงนี้เลยนะครับ เป็น sub bass ขนาด 10 นิ้วนะครับ เบสนุ่มลึกมากๆ มาลองฟังกันดูนะครับ รายละเอียดมาเต็มเลยนะครับ ครบกลางแหลมเบสฟังเหมือน home theater ในบ้านเลยนะครับ
ก้าวขึ้นรถไฟใจสาวสำน้อยคอยห้ำห้อง ต้องจากพี่น้องพ่อแม่ที่ฮักมาไกลห่าง เมืองหลวงคนเว้าช่างแสนกว้าง กลัวจะหลงทางหลงคำเว้าทำให้ช้ำใจ คอยจับฝ่ายผูกแขนแม่มัดข้อมือให้มีโชค วันที่ลูกนกต้องไปหากินเพียงเดียวดาย บ้านเฮาคือทอดแล้วใจมันหาย กอดกระเป๋าแนบกายก้าวลงรถ
นะครับลำโพงนะครับก็เปลี่ยนหมดเลยทั้งคันนะครับ เปลี่ยนอะไรบ้าง ก็คือลำโพงเสียงแหลมตัวนี้ก็เปลี่ยนออกนะครับ แล้วก็เสียงกลางก็เปลี่ยนออก แล้วก็เสียงกลางคู่หลังก็เปลี่ยนออกนะครับมาเป็นนี่เลย นะครับ เป็นลำโพงของแบรนด์ Cerwin Vega นะครับ แล้วก็เสริม damp ทั้งบานเลย นะครับ ให้ลำโพงเกิดเป็นตู้ เกิดมีมิติเสียงมากขึ้นเสียงทุ้ม นะครับ เสียงกว้างใหญ่นะครับ แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยหวานฉ่ำเลยครับ Cerwin Vega เนี่ยเป็นแบรนด์ชั้นนำจาก USA นะครับเป็นแบรนด์ชั้นนำของเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยนะครับแบรนด์เนี้ยนะครับ เป็นแบรนด์ที่โอ้โหหลายคนนี่ติดใจมากเลยนะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับน่าฟังมาก sub bass 10 นิ้วนะครับวางติดตั้งใต้เบาะเมื่อประกอบเบาะไปแล้วก็ นะครับก็ไม่ได้เกะกะอะไรเลยนะครับคือทุกอย่างเข้าอยู่สภาพเดิมทั้งหมดนะครับติดตั้งเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น10 9นาฬิการับรถโดยประมาณก็5-6โมงเสร็จแล้วนะครับ ก็เหมาะกับรถครอบครัวแบบนี้นะครับในสไตล์ของการแบบปิดรถฟัง ไม่อยากมี power amp ไม่อยากมี pre ไม่อยากทำอะไรเยอะแยะ ไม่อยากเปลี่ยนแบตเตอรี่ อยากที่จะได้เครื่องเสียงที่เพราะมากกว่าเดิมเท่านั้นเองนะครับ ชุดแบบนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลยนะครับ ทำทั้งทีทำของดีๆนะครับ ใส่ของดีๆไปเลยจบกว่ากันเยอะนะครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ